สวัสดีค่ะ มาริสาอานิต้าค่ะ และรายการ Pet Lover by Jerhigh ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สาก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆมาฝากเหมือนเดิมค่ะ แต่ขอบอกไว้นิดนึงนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยพิเศษกว่าวันอื่นๆค่ะ เพราะทางรายการของเราเนี่ยนะคะ ได้รับพระราชทานอนุญาตจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้เข้ามาถ่ายทำแล้วก็เผยแพร่ความน่ารักของสุนัขทรงเลี้ยงทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขที่วังสระปทุมแห่งนี้ค่ะ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่พวกเราทีมงานเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ
พระตำหนักวังสระประทุม หรือวังสระปทุม เป็นเขตพระราชฐานที่ประทับของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนพระรามที่หนึ่ง และถนนพญาไท พระตำหนักใจกลางเมืองที่แวดล้อมไปด้วยต้นไม้นานาชนิด และยังถือได้ว่าเป็นปอดที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพมหานครค่ะ สถานที่ภายในพระตำหนักแห่งนี้ มีความร่มรื่น และมีสรรพสัตว์ชนิดต่างๆ หลากหลายสายพันธุ์อาศัยอยู่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสุนัขทรงเลี้ยงในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขค่ะ พวกเขาจะน่ารักและมีเรื่องราวที่น่าประทับใจแค่ไหน วันนี้ผู้ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวให้กับเรา ก็คือผู้ดูแลวังสระปทุมแห่งนี้ค่ะ
และตอนนี้นะคะสาก็อยู่กับผู้ดูแลวังสระปทุมค่ะ ท่านจะมาให้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับสุนัขทรงเลี้ยงทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขของวังสระปทุมค่ะ คุณชวลีอมาตยกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ สาคงต้องถามถึงที่มาที่ไปของสุนัขทรงเลี้ยงทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขก่อนค่ะ ว่ามายังไงกันบ้างคะ
ค่ะ คือตัวแรกเนี่ยนะคะ คือทิฟฟี่ พระสหายท่านคือคุณหญิงบาบาร่าสแตนเล่
ค่ะ
กงสุลกิติมศักดิ์ที่มิวนิกเป็นคนถวายมา คือพอได้ทิฟฟี่มาก็ให้ทางตำรวจสุนัขเนี่ยหาครูมาฝึกให้ และเขาก็ถวายวิกกับวาเป็กมาพร้อมกัน
อืม
วิกเป็นพันธุ์ลาบราดอร์
ค่ะ
ส่วนวาเป็กเป็นโกลเด้นรีทรีเวอร์
อือฮึ
สองตัวนี้เขาอายุต่างกันไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนก็เรียกว่าเป็นเพื่อนกันมาเลย
ค่ะ ใช่
ใช่
เลี้ยงคู่กันมาตั้งแต่เล็ก และเขาก็จะรักกันมาก
อืมทั้งหมดเนี่ยทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขเนี่ยรวมๆแล้วมีมีพันธุ์อะไรบ้างอะคะ
ทั้งหมดนี่มีอยู่ ห้า สายพันธุ์นะคะ
ค่ะ
Wirehair Fox Terrier Labrador Retriever Golden Retriever แล้วก็ Saint Bernard แล้วก็ Miniature Poodle
หลังจากที่เราได้ทราบข้อมูลคร่าวๆของสุนัขทรงเลี้ยงวังสระประทุมจากคุณชวลีกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับสุนัขทรงเลี้ยงทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขกันค่ะ กลุ่มแรกคือกลุ่มสุนัขทรงเลี้ยงพันธุ์ฟ็อกซ์เทอเรียขนลวดค่ะ ได้แก่ คุณทิฟฟี่ ลักษณะหูตั้ง เรียนหนังสือเก่ง ชอบแสดงออก และมีความเป็นจ่าฝูง จะมีความสุขมากเลยค่ะ เมื่อมีคนชมว่าทิฟฟี่เก่ง และคุณทิฟฟี่ก็มีแฟนชื่อคุณพิมเสนค่ะ ซึ่งคุณพิมเสน ลักษณะหูตก รูปร่างอวบอัน เวลาได้ของกินก็จะนั่งลงอย่างเรียบร้อย แล้วก็ยกขาหน้าสองข้างไหว้อย่างสวยงาม คล่องแคล่วมากๆเลยค่ะ แล้วต่อไปนะคะ จะเป็นบรรดาลูกๆที่เกิดจากสุนัขทรงเลี้ยง คุณทิฟฟี่และคุณพิมเสนค่ะ คุณมหาหิง ชอบเป็นจ่าฝูง เวลาดีใจหางจะตั้งตรง และสั่นเหมือนหางของงูหางกระดิ่งค่ะ คุณขาหอม จะตัวเล็กที่สุดในบรรดาพี่น้องค่ะ มีรูปร่างที่ปราดเปรียว หูตก ซุกซน ไม่ค่อยอยู่นิ่ง แต่จะนิ่งก็ต่อเมื่อได้อยู่บนตักคนค่ะ คุณมะระ ลักษณะหูตก และตัวใหญ่ที่สุดในบรรดาพี่น้องค่ะ ไม่ค่อยชอบหาเรื่องใคร แต่ถ้าสู้แล้วจะไม่ยอมถอยค่ะ และคุณชะพลู ลักษณะหูตั้ง เป็นลูกตัวเดียวที่สามารถนั่งไหว้ได้เหมือนแม่พิมเสนค่ะ นอกจากนี้ คุณทิฟฟี่ยังมีลูกกับเอมมี่ สุนัขนอกวังอีกสี่สุนัขค่ะ ซึ่งได้รับพระราชทานชื่อเป็นชาจีนทั้งหมด โดยพระองค์ทรงเลี้ยงไว้หนึ่งสุนัขค่ะ คุณหลงจิ่ง เป็นสุนัขที่มีรูปร่างและนิสัยคล้ายพ่อทิฟฟี่มากที่สุดค่ะ ไม่ชอบหาเรื่องใคร แต่ถ้าใครมาหาเรื่องก่อนจะสู้ไม่ถอยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือกลุ่มสุนัขทรงเลี้ยงพันธุ์ฟ็อกซ์เทอเรียขนลวดค่ะ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับครอบครัวสุนัขทรงเลี้ยงในกลุ่มพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีเวอร์กันค่ะ คุณวิกเป็นสุนัขที่ตาหวาน ดำ กลมโตมากๆเลยล่ะค่ะ ใจดี ไม่ชอบทะเลาะกับใคร มีสัญชาตญาณความเป็นแม่สูงค่ะ และคุณวิกก็มีลูกกับพัฟ สุนัขนอกวัง ซึ่งอยู่ที่วังสระประทุมอีกสามสุนัขค่ะ คุณปักกะเป้ามีขนสีน้ำตาลเข้ม หน้าผากย่น เหมือนสงสัยอยู่ตลอดเวลา นิสัยร่าเริง ขี้เล่น ยิ้มเก่ง เวลาดีใจจะกระโจนเข้าใส่ทันทีค่ะ คุณโลมา ลักษณะขนสีอ่อน รูปร่างอวบอัน เวลาดีใจหรืออยากเล่น จะส่ายลำตัวไปมา จนได้ฉายาว่าโลล็อกแลกค่ะ และคุณพยูน เป็นสุนัขที่นิ่ง สุขุม เวลากินก็จะกินช้าๆ แต่เยอะ แล้วก็หมดเกลี้ยงเลยล่ะค่ะ ชอบถ่ายรูป ซึ่งเป็นความสามารถที่น่ารักมากๆค่ะ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับสมาชิกครอบครัวสุนัขทรงเลี้ยงพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีเวอร์กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูครอบครัวของสุนัขทรงเลี้ยงพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์กันบ้างค่ะ คุณวาเป็กมีขนที่ยาวสวย สง่างาม ชอบถ่ายรูป แล้วก็ชอบวางท่าเหมือนนางแบบค่ะ ใบหน้ายิ้มแย้มรับแขกตลอดเวลา จนได้รับฉายาว่าฝ่ายต้อนรับประจำวังสระประทุมค่ะ สำหรับคุณวาเป็กมีลูกกับลอเรนซ์ สุนัขนอกวัง ซึ่งอยู่ที่วังสระประทุมทั้งหมดสามสุนัขด้วยกันค่ะ คุณประหลอดเป็นสุนัขที่มีขนสีน้ำตาลอ่อนเกือบขาว ขี้ตกใจ ขี้กลัว โดยเฉพาะถ้าได้ยินเสียงประทัดจะวิ่งหนีหายเข้าไปนั่งตัวสั่นอยู่ในพุ่มไม้ทันทีค่ะ คุณกาเหว่าตัวโตที่สุดในพี่น้องค่ะ นิสัยนุ่มนวลคล้ายแม่วิก เพราะกินนมแม่วิกเยอะ แต่หน้าคล้ายแม่วาเป็กมากกว่า และเวลาดีใจหรือว่าประจบจะชอบคาบมือคนค่ะ และคุณขมิ้น ลักษณะหน้าแหลม ขนสีน้ำตาล เวลาเล่นจะเล่นแรงค่ะ และนิสัยคล้ายลาบราดอร์มากกว่าโกลเด้น นอกจากนี้คุณวาเป็กยังมีหลานอยู่ที่วังสระประทุมอีกหนึ่งสุนัขค่ะ คุณหลิงหลิง เป็นสุนัขที่ตัวใหญ่ และมีขนสวยงาม นิสัยขี้เล่น ขี้อ้อน ช่างประจบ เข้ากับสุนัขอื่นได้หมด แต่จะหวงของกินที่เป็นของตัวเองมากๆค่ะ มาถึงอีกหนึ่งสุนัขทรงเลี้ยงที่ตัวใหญ่ที่สุด และใจดีที่สุดในวังสระประทุมค่ะ คุณแป๊ะหวยอิ๋ว สุนัขพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ด นิสัยเรียบร้อย ชอบคลุกคลีกับสุนัขพันธุ์เล็ก โดยเฉพาะลูกสุนัข จนคิดว่าตัวเองตัวเล็กไปด้วย และไม่ชอบทานผักทุกชนิดค่ะ และอีกหนึ่งครอบครัวกับครอบครัวสุนัขทรงเลี้ยงพันธุ์มินิเจอร์พูเดิลค่ะ คุณปอยเซียน มีขนสีดำ นิสัยฉลาด ประจบเก่ง เป็นสุนัขหนึ่งเดียวที่เวลาเข้าเฝ้าจะค่อยๆคลานเข้าไปซุกแทบพระบาท และเวลาประจบหรืออยากได้ของกิน จะยืนตัวตรงยกขาหน้าสองข้างไหว้ได้อย่างสวยงามค่ะ คุณกะละแม มีขนสีน้ำตาลช็อกโกแลต ดวงตากลมโต ใสซื่อ ร่าเริง ชอบอยู่กับคน และมีความเป็นแม่สูง ส่วนคุณกะละแมก็มีลูกกับสไปซี่ สุนัขนอกวัง ซึ่งอยู่ที่วังสระประทุมอีกสองสุนัขค่ะ คุณข้าวแตก มีขนสีช็อกโกแลต ตัวเล็กที่สุด จึงต้องใช้เสียงข่มค่ะ ไม่ชอบเรียนหนังสือ ถ้าได้ยินเสียงครูฝึกเมื่อไหร่แล้วก็จะรีบหาที่ซ่อนทันทีค่ะ และคุณข้าวตู มีขนสีช็อกโกแลต ตัวโต ขี้อ้อน เวลาอยากได้อะไรจะนั่งลงแล้วก็ส่งเสียงออดอ้อน จนใครๆก็ต้องใจอ่อนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข้อมูลและความน่ารักบางส่วนของสุนัขทรงเลี้ยงวังสระประทุมทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขค่ะ จะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าแต่ละสุนัขมีชื่อที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
คนไหนที่แบบว่าพิเศษสุด special จะได้อยู่ใกล้ชิดพระองค์ท่านมากที่สุดค่ะ
แป๊ะหวยอิ๋วแป๊ะหวยอิ๋วนี่เป็นพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ด
เซนต์เบอร์นาร์ด ค่ะ
พ่อเขาเป็นสุนัขทรงเลี้ยงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ท่านพระราชทานแป๊ะหวยอิ๋วให้สมเด็จพระเทพรัตน์
อืม
วิธีเลือกของท่านก็ ท่านบอกเลือกไม่ถูก พอไปถึงตอนที่แม่เขาชื่อชบา ตอนแม่ชบาคลอดวันรุ่งขึ้นท่านก็เสด็จไป ทอดพระเนตรลูกสุนัขทั้งหมดมีสิบสองตัวท่านก็บอกท่านเลือกไม่ถูกจะเอาตัวไหน ท่านก็หย่อน พระหัตถ์ลงไป
อืม
และแปะเขาดูด
อา
ดูดแล้วติด
ติด
ติดพระหัตถ์ขึ้นมาเลยท่านก็เลือกตัวนี้ท่านจะเอาตัวนี้
ทีนี้สาคงต้องถามถึงการตั้งชื่อค่ะว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงพระราชทานชื่อเองให้กับสุนัขทุกๆทุกๆสุนัขด้วยตัวพระองค์เองเลยหรือเปล่าอะคะ
ใช่ค่ะท่านพระราชทานชื่อเองคือท่านมีสุนัขตัวแรกคือ ทอฟฟี่เป็นสุนัขที่ท่านซื้อมา พระราชทานให้กับพระองค์สิริภาจุฑาภรณ์ นี้พอพระองค์สิริภาท่านเสด็จไปประทับอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
ท่านก็เอากลับมาเลี้ยงเองเลี้ยงไว้ที่อาคารชัยพัฒนาตัวแรกชื่อทอฟฟี่ท่านก็เลยพระราชทานตัวนี้ว่าทิฟฟี่เป็นน้องทอฟฟี่
อ๋อ
นี่คือที่มาของทิฟฟี่
นี่คือที่มาค่ะถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ยชื่อคุณสุนัขแต่ละสุนัขเนี่ยก็จะมีชื่อที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็มีความมีแนวคิดที่แตกต่างกันออกไปอะค่ะอยากให้ลองอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ละแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีชื่อที่เข้ากลุ่มกันน่ะค่ะ
ค่ะ พอได้ทิฟฟี่มาถัดมาก็คือพิมเสนชื่อเต็มๆเขาคือพิมเสนน้ำคือยาดม
ค่ะ
ก็จะมีแก๊งยาดม วิกกับวาเป็กก็เป็นยาดม
อา ก็จะเป็นยาดม
ถัดมาก็คือแป๊ะหวยอิ๋วแล้วก็พูเดิลอีกตัวก็คือโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนนี่ไม่ใช่ดอกไม้นะคะ ใช้ดมและทาในหลอดเดียวกัน
อ๋อ
แก๊งยาดมแล้วก็อย่างกะละแมเนี่ยสีเขาเหมือนกะละแมไหมล่ะคะ
อาใช่ค่ะสีก็จะเป็น
ค่ะสีเหมือนกะละแมเขาก็เลยชื่อกะละแม
เหมือนกะละแม ค่ะ
แล้วก็กะละแมมีลูกออกมาท่านก็พระราชทานชื่อว่าข้าวแตกข้าวตูคือเป็นแก๊งข้าวแต่เป็นขนมทั้งสามอย่าง แล้วก็ลูกวิกลูกวิกเป็นปลาลูกวาเป็นนก และท่านก็พระราชทานชื่อมาอย่างวิกเนี่ยมีลูกสิบเอ็ดตัวก็
สิบเอ็ดตัวเลยเหรอคะ
ค่ะ วาเป็กก็มีสิบเอ็ดแต่วาเป็กเนี่ยตอนที่
โอ้เยอะมากๆ
ตอนเขาท้องพอตอนที่ไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาเป็นพยาธิเม็ดเลือด เขาก็เลยเสียลูกไปสองตัวลูกเขาก็เหลือเก้าตัว
อ๋อ แล้วคุณลูกๆก็อยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะทั้งหมด
ไม่หมดอะค่ะ
ไม่หมด
พระราช เอ่อ พระราชทานให้กับพวกพระสหายแล้วก็คนใกล้ชิดไปทรงเลี้ยงไว้ลูกวิกเลี้ยงไว้สามตัวคือปลากระเป้าโลมาแล้วก็พยูนและนี่คือแก๊งปลา
แกงปลา
ฮะ นกก็ที่เลี้ยงไว้ก็จะมีขมิ้น ปลอดกระเหว่า กระเหว่าที่ชื่อกระเหว่าเพราะว่าว่าเป็กเนี่ยเขาไม่ เขาไม่สบายเขาก็ให้ลูกกินกินนมตัวเองไม่ได้
อ๋อ
ก็มาให้กินนมวิก
อ๋อ
วิกเลี้ยงลูกทั้งหมดยี่สิบตัว
โอ้สุดยอดคุณแม่
นี่ค่ะตัวนี้
สุดยอดคุณแม่ ถามถึงความผูกพันระหว่างคุณสุนัขกับพระองค์ท่านนะคะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ เออสุนัขทุกตัวเนี่ยเขาได้เฝ้าท่านทุกตัว
ทุกตัวทุกวันเลยไหมคะ
จะผลัดเวรกันค่ะ
ผลัดเวรกัน
อย่างตอนเช้าทรงออกกำลังกายเนี่ยเขาก็จะผลัดเวรกันคือเขามียี่สิบเอ็ดตัวเขาจะมีตัวนี้ถูกถูกกับตัวนี้ตัวนี้ไม่ถูกกับตัวนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาก็จะผลัดเวรกันว่าวันนี้คนนี้มาเฝ้าแต่ทุกตัวจะได้เฝ้าท่านหมดทุกตัว
ได้ฟัง วิธีการดูแลคุณสุนัขแต่ละสุนัขล่ะคะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ที่นี่มีทั้งสุนัขใหญ่สุนัขเล็ก
ค่ะ
ถ้าหมาใหญ่เนี่ยเขาต้องออกกำลังกายต้องวิ่งทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ครูฝึกเขาก็จะขี่จักรยาน
ผัด
พอตกเย็นเขาจะขี่จักรยานพาสุนัขวิ่งให้เขาออกกำลังกายทุกวัน
ผัด ค่ะ
อย่างพันธุ์ Golden Retriever เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องข้อสะโพกนะคะ
อืม
ก็ถ้าตัวไหนมีปัญหาหมอก็จะบอกว่าอ่ะตัวนี้ต้องลดน้ำหนักนะ ก็ให้อาหารลดน้ำหนัก แล้วก็ให้ว่ายน้ำ
ค่ะ
เพราะถ้าเผื่อเขาข้อสะโพกเขาเสื่อมเนี่ยถ้าเดินเนี่ยเขาจะเจ็บก็ให้ออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงโดยให้ว่ายน้ำ
อืม
และวันนี้ทางรายการได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูง จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่พระราชทานอนุญาตให้ทีมงานติดตามกิจวัตรประจำวันของสุนัขทรงเลี้ยงวังสระปทุมทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัข ในหนึ่งวันของพวกเขาจะมีกิจวัตรประจำวันอะไรบ้าง เราไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือบ้านของสุนัขทรงเลี้ยงที่วังสระปทุมค่ะเดี๋ยวให้คุณครูของเราเนี่ยนะคะพาไปดูค่ะว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยมีใครอยู่บ้างค่ะ
นี่จะเป็นสำหรับโกลเด้นกับลาบราดอร์นะครับ
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันได้ครับส่วนมากก็จะเป็นตัวเมียครับ
ก็แสดงว่าสาวๆนี่อยู่ด้วยกันหมดเลยหลังเดียวค่ะ
ได้ครับ
คุณผู้ชมติดแอร์ด้วยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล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  เดี๋ยวเราไปดูหลังที่สองกันว่าใครอยู่บ้าง
ตัวนี้นะครับถ้าเปิดออกมาก็จะไปกัดกับตัวอื่นอันนี้เป็น
อุ๊ย
fox terrier ครับ
กระโดดยังไงทำไมเขากัดล่ะคะ
คือสัญชาตญาณของสุนัข fox terrier เนี่ยต้องการความเป็นจ่าฝูงสูงถ้าเป็นตัวผู้ด้วยกันก็จะกัดกัน
ค่ะ อ๋อ อ๋อก็จะกัดกัน
เพื่อเพื่อความเป็นใหญ่อะครับ
ค่ะกระโดดกันใหญ่เลยค่ะน่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูหลังอื่นกันนะคะที่นี่มีหลายหลังค่ะ ห้องนี้
ห้องนี้จะเป็น fox terrier สองตัวเป็นตัวผู้สองตัวครับเขาอยู่ด้วยกันได้
สอง อ๋อ
แล้วก็มี พุดเดิ้ลอีกหนึ่งตัว
อ๋อแล้วก็มีน้องพุดเดิ้ลหนึ่งตัว
ครับ ครับผม
สีสวยมากเลย แล้วก็มีอีกหลังค่ะหลังสุดท้ายแล้วค่ะ อยู่กันทั้งหมดสามสุนัข
สามตัว
ส่วนคุณแป๊ะฮวยอิ๊วด้วยความที่เป็นสุนัขที่พระองค์โปรดที่สุด จึงได้รับพระราชทานอนุญาตให้นอนที่พระตำหนักร่วมกับพระองค์ท่านค่ะ และนอกจากนี้คุณแป๊ะฮวยอิ๊วยังได้ตามเสด็จถวายงานพระองค์ท่านขณะไปทรงงานในสถานที่ต่างๆด้วยค่ะ
ถามคุณครูนิดนึงค่ะว่าสุนัขทรงเลี้ยงวังสระปทุมเนี่ยกิจวัตรประจำวันของเขาเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างคะ
ตอนเช้านะครับตื่นเช้ามานะครับ
ค่ะตื่นเช้า
เราก็จะปล่อยสุนัข แต่ละแต่ละบ้านออกมานี่ก่อนแล้วก็จะทำความสะอาดที่บ้าน
ค่ะ อ๋อทำความสะอาดบ้าน
ทำความสะอาดบ้าน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
พอพอกรงแห้งเสร็จก็เข้า
ค่ะ
บ้านเสร็จก็ปล่อยทีละบ้านนะครับพอประมาณสัก เจ็ดเจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็จะพาสุนัข ออกไปออกวิ่งตามเสด็จออกกำลังกาย
อ๋อ
ในตอนเช้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จะทรงออกพระวรกาย บริเวณโดยรอบของวังสระประทุมเป็นประจำค่ะ โดยจะมีสุนัขทรงเลี้ยงรอรับเสด็จ และวิ่งตามเสด็จออกกำลังกายทุกวันค่ะ
พอพอวิ่งเสร็จนะครับ ถ้าเกิดสุนัขตัวไหนสกปรกหรือว่าเลอะเทอะก็จะเอามาอาบน้ำ
ค่ะ อาบน้ำ
ครับ
ค่ะ
จากนั้นเราก็จะให้สุนัขพักผ่อน
ค่ะ
นะครับ
นอกจากจะมีการดูแลเป็นประจำทุกๆวันแล้วนะคะ ในทุกๆเดือนจะมีช่างตัดแต่งขนมาดูแลขนให้กับสุนัขทรงเลี้ยงทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขเป็นประจำค่ะ โดยจะมาเดือนละสองครั้งค่ะ
พอประมาณสักบ่ายสองโมงนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการให้อาหาร
ก็ทานข้าวแล้วบ่ายสอง
ทานข้าวใช่ครับ เราให้ที่นี่เราให้มื้อเดียวครับ
ค่ะ อ๋อ มื้อเดียวคือบ่ายสองทุกทุกสุนัขก็จะทานพร้อมกันหมดเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วหลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อย
หลังจากอาหารเสร็จก็จะเป็นการพักผ่อนนะครับ
ค่ะ
ประมาณห้าโมงเย็นเราก็จะเอาไปฝึกไปออกกำลังกาย
ค่ะ ไปออกกำลังกาย
ครับ
ค่ะ
และนี่คือการดูแลและกิจวัตรประจำวันต่างๆของสุนัขทรงเลี้ยงวังสระปทุมทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการดูแลสุนัขของที่นี่ ครูฝึกจะสอดแทรกการฝึกฝนความมีระเบียบวินัยให้กับพวกเขาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากๆค่ะ สาว่าพวกเขาจะต้องมีวีรกรรมแสบซนปนซ่ากันบ้างละค่ะ
ทุกตัวเขาไม่เหมือนกันเลยสักตัวเดียว
ค่ะ
แม่โป๊ยเซียนนี่เป็นจ่าฝูง
เป็นจ่าฝูง
เป็นผู้หญิงที่ เขาเป็นหลานรักของเอ่อคุณยาย คุณยายคือคุณอาดิฉันเป็นพระพี่เลี้ยงของสมเด็จพระเทพรัตน์ ฉะนั้นเขารู้ว่าคุณยายรักเขาที่สุด เขาก็จะข่มทุกคนหมด และทุกคนก็ต้องยอมเขา ทั้งๆที่ตัวเขาแค่นี้
ตัวเล็ก
เห็นไหมคะ เขาจะข่มนี่นี่
เห็นไหม
และเป็นหมาผู้หญิงแต่ว่าจะยกขาฉี่แล้วก็ marking ไปตามที่ต่างๆ ตัวนี้จะเป็นตัวค่อนข้างเกเร ส่วนทิฟฟี่เขาต้องเป็นหนึ่ง
อืม
แล้วเขาจะเป็น show dog ถ้าเผื่อใครมาเขาจะต้องแสดงอะไรโชว์นี่เขาจะเขาจะยิ้มเขาจะมีความสุข ส่วนแปะเขาก็เอ่อเขารู้ว่า เอ่อสมเด็จพระเทพเนี่ยรักเขามากที่สุด ฉะนั้นเขาจะเขาจะเป็นหมาใจดีนะคะ ไม่รังแกใคร แต่ว่าเขาจะชอบเที่ยว แล้วก็ไม่ถูกใจเขาก็จะนั่งงอ อย่างพอเขาเห็นรถถ้าท่านจะเสด็จไหนเนี่ยเขาเห็นเขาจะดูที่ขบวนรถมีรถเขาไหมถ้ามีรถเขาเขาจะวิ่งจู๊ดไปขึ้นรถเขาเลยเขารู้ว่าคราวนี้เขาได้ไปแน่
เขารู้แล้วได้ไปเที่ยวแน่ๆคราวนี้ในบรรดาคุณสุนัขที่มีวีรกรรมเด็ดๆแสบๆบ้างไหมคะ
อย่างกะละแมเนี่ย เขาสามารถที่อย่างเวลาให้อาหารเขาก็จะมี ชามข้าวให้เขาเนี่ยนะคะจะมีอย่างที่เป็นพลาสติกกับอย่างที่เป็นกระเบื้อง
อ๋อค่ะ
ถ้าเวลาเขาเกิดอยากจะรับประทานอะไรเขาจะไปคาบชามพลาสติกเข้ามาแล้วก็เคาะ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 
ขอขอ
ขอ แล้วคุณยายก็จะเรียกว่า ขอทานมาแล้ว แล้วเขาก็จะคาบจานเขาล่อนไปเพื่อขอว่า ฉันหิวแล้วนะ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าในวังสระปทุมนี้จะมีอ่างบัวเต็มไปหมด
อ๋อใช่ค่ะ
เพราะว่าเดิมเนี่ยเวลาตามเสด็จเนี่ยจะมีอ่างน้ำวางไว้ให้เขาจะไม่รับประทาน เขาจะ เกาะอ่างบัวแต่ละอ่างทานไปตลอดทาง ก็บอกอ่ะงั้นชอบกินน้ำในอ่างบัวก็ ทำอ่างบัวว่างๆไว้เนี่ยแล้วก็ใส่น้ำให้ไม่ทาน
ไม่ ไม่ทานเหมือนกัน
จะต้องเอาอ่างที่มีบัว
บัว
จนกระทั่งสมเด็จพระเทพท่านรับสั่งว่าที่อื่นเนี่ยเขามีวัชพืชแต่ฉันมีวัชพืชสี่ขา เพราะปลูกบัวมาเท่าไหร่ตายหมด เขาไม่ใช่แค่ดื่มน้ำในอ่างบัวอย่างเดียวบางบ่อใหญ่เขาอยากกระโดดเขากระโดดลงไปเล่น
ก็กระโดดลงกันไปเลย
โดดลงไปเลย พวก Fox Terrier เนี่ยค่ะถ้าเขาเวลาเขาตามเสด็จทรงวิ่งเนี่ยเพราะว่าเขารู้ว่าครูฝึกจะไม่กล้าดุและทำอะไรเวลาที่เขาตามเสด็จ
เสร็จ อ๋อ ก็เลยแอบเกเรนิดนึง
เขารู้ว่าเออ เขากลัวครูฝึกครูฝึกกลัวแม่เขา แม่เขากลัวเจ้านายฉะนั้นถ้าอยู่กับเจ้านายเขาใหญ่สุด
<laughs> แล้วหนูก็เห็นว่าในวังสระปทุมนี้มีรถกอล์ฟวิ่งด้วย
ค่ะ
มีคุณสุนัขขึ้นไปกันบ้างไหมคะ
คือดิฉันจะตรวจงานโดยดิฉันใช้รถกอล์ฟ
ค่ะ
แล้วก็พอเขาเห็นแม่ ขึ้นรถกอล์ฟปุ๊บเขาจะวิ่งมาแล้วเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องนั่งตรงไหน
อ๋อแสดงว่าทุก
เขาจะมีที่ประจำของเขา
ทุกคนมีประจำตำแหน่ง
ใช่
ตัวเล็กตัวน้อยตัวโตก็มีที่ประจำของโอ้โห
ค่ะ เมื่อก่อนดิฉันไปไหนเนี่ยเจ็ดตัว ลูกเจ็ดตัวขึ้นมาได้หมด
ค่ะ ขึ้นมาได้หมด เซนต์เบอร์นาร์ดก็ขึ้นได้น้องพุดเดิลก็ขึ้นได้ ลาบราดอร์โกลเด้นขึ้นหมดเหรอคะ
ใช่ ค่ะ
เก่งมาก
ทุกคนจะแย่งกันนั่งติดแม่ จะเป็นทิฟฟี่แล้วก็โป๊ยกับกะละแมนี่เขาจะสลับกัน ส่วนเซนต์เบอร์นาร์ดเขาจะนั่งกับพื้นข้างหน้า
ห้ามผิดตำแหน่งด้วย
ผิดตำแหน่งไม่ได้ผิดตำแหน่งเขาไม่ยอมกัน
<laughs> เขาไม่ยอมกันเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของความน่ารักของสุนัขทรงเลี้ยงของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขค่ะ ซึ่งแต่ละสุนัขก็มีเรื่องราวที่แตกต่างออกไปค่ะ สาเชื่อนะคะว่าน้อยคนนักที่มีโอกาสจะได้รู้และก็ได้เห็นความน่ารักของสุนัขทรงเลี้ยงทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขค่ะ แต่ขอบอกนะคะว่าเรื่องราวความน่ารักของสุนัขทรงเลี้ยงทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขยังไม่จบลงแค่นี้แน่นอนค่ะ เพราะสัปดาห์หน้านี้นะคะ สาจะพาไปเจอโครงการดีๆ ที่มีชื่อว่าแป๊ะหวยช่วยเพื่อนค่ะ โครงการนี้นะคะเกิดจากสุนัขโปรดของพระองค์ท่านค่ะ แต่เรื่องราวและก็ความน่ารักจะเป็นยังไงต้องติดตามกันต่อสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ยังไงยัง